หนึ่งพัน ล้านต่อปีจากน้ำชา เปิดโชว์คฤหาสน์หนึ่งร้อยล้านริมทะเลสาบ อาณาจักร ตัน ภาสกรนที ฟันรายได้ หนึ่งพัน ล้านต่อปีจากน้ำชา เรียกได้ว่าวันนี้เราก็ไม่พลาดที่จะพาทุกคนมาเปิดบ้านริมทะเลสาบมูลค่าหนึ่งร้อยล้านของเจ้าพ่อการตลาดที่ใครหลายๆคนรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตา เจ้าตัวเป็นอย่างดีสำหรับตัน ภาสกรนที พร้อมเรื่องราวชีวิตกับความสุขแบบเรียบง่าย และถ้าให้พูดถึงบรรยายความพิเศษของบ้านคุณตัน คงต้องเริ่มต้นตั้งแต่ความรู้สึกสดชื่นจากทางเข้าเรื่อยมาจนถึงตัวบ้าน ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากที่คุณตันร่วมด้วยช่วยปลูกต้นไม้เพื่อสร้างบรรยากาศร่มรื่นให้เสมือนอยู่เขาใหญ่ ถัดมาคือวิวทะเลสาบแบบพานอารามาที่ช่วยสร้างความเย็นมากับสายลมตลอดวันสร้างความสบายกายและสบายใจให้สมาชิกในครอบครัวรวมถึงแขกผู้มาเยือนด้วย ส่วนความพิเศษอื่นๆ ขอให้ประมุขของบ้านเล่าให้ฟังดีกว่าขอจัดเต็มสักครั้งกับบ้านที่รอมาทั้งชีวิตคุณตัน โดยในห้องรับรับแขกกระจกมองออกไปเห็นวิวทะเลสาบ และเนินต้นไม่ร่มรื่น ก่อนจะเล่าถึงที่มาของบ้านในฝันว่า ผมตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนที่คิดจะซื้อที่ดินปลูกบ้านที่นี่ว่า อยากให้มีอุโมงค์ต้นไม้ตลอดถนนในหมู่บ้านให้ได้อารมณ์ เหมือนเป็นเขาใหญ่ในกรุงเทพเดิมหมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ส่วนกลาง ก็มีการปลูกเพิ่มแต่ผมว่ามันยังน้อยไปพอผมซื้อที่เสร็จ จึงมาปลูกต้นไม้เพิ่มเติมตั้งแต่ทางเข้า ตลอดจนทุกบริเวณของหมู่บ้านปีละประมาณ หนึ่งพัน ต้นติดต่อกัน สาม ปีแม้ตอนนี้ อาจจะเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง ก็ยังถือว่าเห็นผลที่ผ่านมาผมไม่เคยสร้างบ้านให้ตัวเองเลย เคยแต่สร้างให้คนอื่น ตั้งแต่สมัยทำห้องแถวทำบ้านจัดสรรขายที่ชลบุรี ส่วนบ้านตัวเองใช้ซื้อเอาซื้อบ้านตัวอย่างด้วยนะ เพราะไม่มีเวลาไงคิดว่าเขาจัดทุกอย่างไว้เสร็จแล้ว ก็สะดวกดี บ้านหลังนี้จังเป็นสิ่งที่ผมเก็บเกี่ยวความชอบมาทั้งชีวิต ทั้งจากประสบการณ์เวลาไปเที่ยวต่างประเทศ ไปเจอโรงแรมหรือบ้านคนอื่น ที่สวยๆเรียกว่ารวมสิ่งที่ผมชอบที่สุดเอาไว้หมดแล้ว เคยมีกำไรต่อปี หนึ่งพัน ล้านบาท เหตุผลแรกสุดของความตกต่ำก็คือตลาดชาพร้อมดื่มไม่ได้เติบโตแบบติดจรวดด้วยโปรโมชั่น หวยชาเขียวรวยรายวันเหมือนอย่างในอดีตเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่แล้ว แต่กลับติดลบอย่างต่อเนื่อง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และชาพร้อมดื่มก็ถือเป็นรายได้หลักของบริษัทอิชิตัน คิดเป็น เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมด ที่น่าสนใจคือในช่วง สองถึงสาม ปี ที่ผ่านมาแคมเปญหวยชาเขียวรายวันกลับแป๊กไม่ได้ทรงพลังเหมือนอย่างแต่ก่อนทว่าปัจจุบันเครื่องดื่มชาอิชิตันความนิยมลดลง ที่ได้กำไรถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด พันล้านบาท อย่างไรก็ตามตัน ภาสกรนทีผู้บริหารอิชิตันได้มองว่าตลาดชาเขียว ในประเทศไทยค่อนข้างทรงตัวมีการแข่งขันและอุปสรรคมาก จึงเริ่มจริงจังกับตลาดในประเทศอินโดนีเซีย ส่วนในประเทศไทยได้เปิดตัวชาพร้อมดื่มแบรนด์ใหม่ ชิซุโอกะบายอิชิตัน ที่นำชาเขียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากจังหวัดชิซุโอะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งงานนี้คงต้องรอลุ้นกันว่ายอดขายจะไปในทิศทางไหน เพราะชาแบรนด์ใหม่ ตัน ภาสกรนทีเองก็ค่อยๆปรับตัวเพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ลงทุนซื้อแบรนด์ไบเล่และผลิตเครื่องดื่มชูกำลัง สองร้อยสี่สิบเจ็ด เตรียมไว้เผื่อวันใดวันหนึ่ง ยอดขายชาพร้อมดื่มลดลงแต่ความเป็นจริงณวันนี้คือนอกจากยอดขายชาพร้อมดื่มอิชิตันจะลดลงแล้วนั้นเหล่าบรรดาเครื่องดื่มใหม่ๆกลับไม่ได้มียอดขายอย่างที่คาดหวังไว้